คุยข่าวถึงเครื่อง รายการข่าวรสจัดจ้านครบเครื่อง
ติดตามข่าวเรื่องเรื่องของเอ่อการคุกคามทางเพศจากนักการเมืองเนี่ยนะ
ครับสวัสดีครับ
เอ่อตรงนี้ในฐานะคนทำงานเรื่องเรื่องสิทธิสตรีเรื่องผู้หญิงมายาวนานเนี่ยเห็นปรากฏการณ์แบบนี้แล้วเนี่ยคิดว่ามันมัน มันมี อะไรบกพร่องหรือเปล่าในแง่ของระเบียบเรื่องของกฎหมายเรื่องกติกาสังคมหรือมันเป็นเรื่องส่วนตัวเรื่องของคน แต่ละคนยังไงครับพี่จเด็จครับ
จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่สังคมมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะแล้วนะครับ การคุกคามทางเพศเนี่ย คือในแง่กฎหมายของเราเนี่ยมันค่อนข้างคลุมเครือนะครับ จริงๆแล้วเรามีกฎหมายแค่ข่มขืนกับเรื่องอนาจารใช่ไหมฮะ
อืมอืม
เช่นคุณไปจับเนื้อต้องตัวที่เขาไม่ไม่ยินดีเนี่ย ทำไม่ได้หรือว่าคุณข่มขืนนี่แน่นอนครับมันมีกฎหมายอาญาอยู่แล้ว
อ่า
แต่นี้ว่าการคุกคามทางเพศเนี่ย
ครับ
อย่างกรณีพรรคการเมืองที่เห็นชัดเนี่ยมันใช้แชทใช่ไหม
ครับ
หรือว่าบางทีก็ใช้
ครับ
วาจาที่ไปแทะโลมใช่ไหมฮะ หรือว่าชวนเขาไปนอนนะซึ่งกฎหมายอาญาไม่มีตรงนี้นะครับ
อ่า
แต่
อ๋อ
อ่าเพียงคือคือคือเรื่องความทางเพศเนี่ย กฎหมายอาญาไม่มีครับ การใช้สายตาวาจา การใช้โซเชียลมีเดียไม่มีกฎหมาย
อ่า
แต่แต่มันมีอยู่ในกฎกพเฉพาะข้าราชการหญิงนะครับ หมายว่าข้าราชการหญิงเนี่ยถ้าเกิดคุณใช้คุณโดน ใช้สายตาที่มองในจุดที่คุณอึดอัด หรือว่าใช้วาจาที่แบบหมาหยอกไก่
อืม
หรือว่าใช้โซเชียลมีเดียถือว่าผิดครับ
อ่า
แต่เพียงแต่ว่าความผิดเนี้ยเป็นวินัยไม่ร้ายแรง
อ่า
ซึ่งอันนี้เป็นกฎกพที่มีมาสิบปีแล้ว
อ่า
ซึ่งเขาก็สามารถร้องทุกข์ได้มีกลไกของคณะกรรมการ แต่เพียงแต่ว่าถ้าเกิดเป็นพวกเอกชนที่ไม่ใช่เป็นข้าราชการหญิงเนี่ย เราไม่มีกฎหมายอาญาดังนั้นเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับพรรคการเมืองนะครับว่าเขามีกลไกนี้ไหม
อืม อืม
เช่นอ่าอย่างกรณีพรรคก้าวไกลเขาก็บอกว่าเออเขาทำเรื่องนี้โดยตรงถูกไหมครับ เขาก็มีมีมาตรการเพียงแต่ว่า
อ่า
จุดที่เราเห็นเนี่ยเราก็เห็นชัดว่าเออมันยังมีจุดอ่อนอยู่ใช่ไหมฮะ เพราะว่าเออ
ครับ
ไอเขาเรียกว่าระเบียบปฏิบัติเนี่ยของเรื่องการคุกคามทางเพศของแต่ละพรรคเนี่ยมันก็มีจุดอ่อนนะฮะ อันนี้ไม่ใช่แค่จริงๆปัญหาคุกคามทางเพศไม่ได้เกิดขึ้นแค่พรรคพรรคใดพรรคหนึ่งนะครับ
อืมอืม
มันเกิดขึ้นหลายพรรคเหมือนปีแล้วนี่เราก็เห็นใช่ไหมฮะ
ครับ
แต่เพียงแต่ว่าเขาพรรคการเมืองแต่ละพรรคเนี่ย
ครับครับ
ระเบียบปฏิบัติเนี่ยมันอาจจะมีต่างกันมีความเข้มเพียงแต่ว่า เข้าใจว่าแต่ละพรรคเนี่ยมันมีเป็นมีปัญหาคล้ายกันก็คือว่าพอเกิดปัญหาขึ้นก็ระส่ำระสายเห็นไหมฮะไม่รู้จัดการไงคนที่มาร้องเรียนผู้เสียหายจะทำไงให้เขารู้สึกว่าได้รับการคุ้มครองและมีความละเอียดอ่อนต่อเขาหรือว่าจะจัดการยังไงกับคนที่ถูกร้องใช่ไหมฮะว่าคุณจะจัดการโทษยังไงหรือว่าอะไรยังไงที่จะทำไงให้เวลาเนี่ยมันไม่เนิ่นนานถูกไหมครับหรือว่า
อืมอืม อืม ครับ
คุณจะจัดการยังไงกับการที่ มีการป้องกันปัญหาการให้ความรู้ปรับทัศนคติของคนที่เป็นนักการเมืองหรือว่ามีกระบวนการยังไงอันเนี้ยผมเข้าใจว่าทุกพรรคเนี่ยอาจจะมีจุดอ่อนแล้วก็ยังไม่ได้ทำตามเงื่อนไขที่มันเป็นลักษณะของมาตรฐานนะครับ
อ่า อ่าฮะเอ๊ะประเด็นประเด็นแรกที่ที่พี่เจเดชพูดถึงว่าเอ๊ะกฎหมายของเราเนี่ยซึ่งมันก็เข้าใจได้นะบางทีไอ้เทคโนโลยีอะไรมันก็ไปไกลแล้วนะแต่กฎหมายก็ไม่ได้ลงรายละเอียดไอ้เรียกว่าอ่ามันมี มีแต่คำว่าข่มขืนอนาจารแต่ไอ้การคุกคามทางเพศซึ่งมันเป็นศัพท์แต่ว่าไปแล้วมันก็เป็นศัพท์สมัยใหม่พอสมควรในในยุคหลังๆที่มีการใช้กันขึ้นมาเนี่ยตรงนี้มันควรจะมีการปรับการเพิ่มเติมอะไรเพื่อที่จะไป ดูแลในรายละเอียดเหล่านี้บ้างหรือเปล่าในแง่ของกฎหมายภาพรวมก่อน
ผมเห็นด้วยครับว่าต้องมีการปฏิรูปกฎหมายเพราะมันจะมีแค่เรื่องข่มขืนอย่างเดียวไม่ได้อีกแล้วเรื่องอนาจาร
อืมอืมอืม
คือในต่างประเทศเนี่ยเขาก็มีแล้วกฎหมายเรื่องการคุกคามทางเพศเช่นการใช้สายตาการใช้วาจาแล้วก็โซเชียลมีเดียที่ทำให้เกิดความรำคาญที่เอ่อบางที
อ่า
ส่อไปในเรื่องการเรื่องเพศอย่างกรณีของพรรคการเมืองล่าสุดเราก็เห็นชัดใช่ไหมฮะว่ามันมีโซเชียลมาเอาอะไรเกี่ยวเรื่องอ่าอะไร
อ่าอ่า อ่า
ไอ้เครื่องเครื่องทางเพศไปให้ผู้หญิงไปอะไรเงี้ยว่าบางที
อ่าอ่า ครับ
ก็ลักษณะของการชวนไปมีเพศสัมพันธ์อะไรเงี้ยอันนี้มันเป็นเรื่องที่
อืม
มันเกิดขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะแล้วมันก็เลยทำให้มันก็ถึงเวลาที่จะต้องปฏิรูปกฎหมายเพราะว่าถ้าเกิดมันมีกฎหมายแบบนี้เนี่ยแน่นอน
อืม
ผู้คนในสังคมก็จะรู้ว่าอ้าวเฮ้ยคุณทำอย่างนี้มันผิดแล้วนะคุณก็ต้องระวังตัวเองใช่ไหมเช่นคุณไปพูด
อืม
ในสิ่งที่เขารู้สึกรำคาญแล้วมันพูดในเรื่องเรื่องเพศเนี่ยก็คุณอาจจะมีกฎหมายที่จะฟ้องร้องได้หรือว่าการใช้สายตาที่มันจะแบบโอ้โหมันจ้องมองจนบางทีมันรู้สึก
อืม อ่า
ตาถลนในเรื่อง
ตาจะถลนออกมานอกเบ้าแล้วอย่างเงี้ยนะ
เออ เออเนี่ยอันเนี้ยมันก็ถือว่ามันไม่ได้หรือว่าจนบางทีไอ้เรื่องการใช้โซเชียลมีเดียใช่ไหมฮะถ้าเกิดมันมีกฎหมายแบบนี้คิดว่ามันก็เป็นการปรามให้เห็นว่าเออคุณคุกคามทางเพศไม่ว่าเพศสภาพไหนคุณทำแบบนี้ผิดหมดนะฮะอันนี้มันก็จะทำให้มีมาตรฐานแต่ถ้าเกิดไม่มีอย่างนี้ปุ๊บคนก็รู้สึกคลุมเครือเวลาไปแจ้งความเรา
ครับ อืม ครับ อืม
เรามีเคสที่คุกคามทางเพศนะฮะหลายระดับมากตั้งแต่ใน ในโรงเรียนจนถึงในสายการบินเนี่ยมาพอไปแจ้งความปุ๊บตำรวจก็บอกเออมันไม่มีหลักฐานอะไรก็ไม่รับแจ้งความก็เป็นปัญหานะครับ
อืม อ่า
แล้วผู้หญิงไปเอ่อไปร้องเรียนนะครับเพราะว่ากฎหมายไม่มีเขาตำรวจก็อ้างว่าเนี่ยคุณถูกกอดแค่นี้คุณมีหลักฐานไหมพอไม่มีหลักฐานปุ๊บก็ไม่ไม่แจ้งความเลยครับ
อ่า เออเออ นะอีตอนอีตอนเขากอดเนี่ยก็หยิบโทรศัพท์มาถ่ายไม่ทันนะนะเพราะว่ามันก็กอดเร็วอะ
ใช่ใช่
ประมาณอย่างนั้นนะในทางปฏิบัติเออ
ใช่ ใช่มันไม่เหมือนอย่างกรณีกระทรวงสาธารณสุขเห็นไหมฮะจำได้ไหมฮะเมื่อสองแรกข่าวใหญ่จำได้ไหมฮะ
อ่า
ที่ที่มีการ
ครับ
เคลื่อนไหวกันจนตอนนี้เขาออกไปออกไปโดนเล่นงานไปแล้วอะฮะอันนั้นน่ะเขาโดนหลายคนเขาก็เลยช่วยกันถ่ายแต่คราวนี้บางกรณีเขาอาจจะโดนกันหลายคนเพียงว่าเอ่อคนนั้นเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้มีหลักฐานหรือบางทีเพื่อนก็อาจจะเห็นเพื่อนก็ไม่กล้าไปเป็นหลักฐานให้ฉะนั้นพอไม่มีอย่างเงี้ยตำรวจก็ไม่รับแจ้งความ
อืม ครับ ยัง ผมอ่าผมเล่าให้ฟังนิดนึงเมื่อกี้อ่านข่าวไปแล้วในรายละเอียดแต่คำให้การเนี่ยนะของอ่าผู้ถูกร้องเรียนคนหนึ่งเนี่ยอ่าเขาบอกโอ้ยผมไปไหนเนี่ยผมก็ถูกชาวบ้านมากอดมาอะไรต่างๆผมก็กอดชาวบ้านกลับเนี่ยมันก็เป็นปกติอะไรประมาณอย่างนั้นนะแต่ว่าอันนี้คือไปไปกระทำกับอ่าผู้ปฏิบัติงานของตัวเองนะกรรมการเขาก็เห็นว่าบริบทมันต่างกันคุณจะมาอ้างได้ยังไงว่าแหมเป็นสสก็ต้องมีถูกเนื้อต้องตัวชาวบ้านบ้างอะไรแบบนี้
คือจริงๆแล้วเนี่ย มันอ้างงั้นไม่ได้หรอกครับเพราะว่าจริงๆแล้วข้อมูลมันชัดเจนว่าคุณเนี่ยไปทำให้เขารู้สึกอึดอัด และไม่พอใจอย่างกรณีไอ้
อืม
ที่เป็นสสในในแถวฝั่งธนใช่ไหมฮะ
ครับครับ
มันเห็นชัดว่า ผู้หญิงเนี่ยไม่พอใจแล้วก็ลาออกนะครับเห็นไหมฮะถ้าเกิดเขายังเขายินยอมเขาคงจะอยู่ต่อไปแล้วก็รู้สึกว่าเออเขาไม่ได้มีปัญหามาฟ้องร้องใช่ไหมฮะแต่นี่เขารู้สึก
อ่า อืม
ไม่พอใจลาออกและร้องเรียนด้วยนะครับแสดงว่าอะไรแสดงว่ามันไม่ใช่เรื่องปกติ
อืม
คุณจะอ้างว่าเป็นเรื่องปกติผมทำอย่างนี้ทุกคนเออถ้าเกิดทำทุกคนเนี่ย
อืม
มันมันก็คงแบบไม่มีปัญหาและอีกอันหนึ่งคุณทำได้ดิเพราะอะไรเพราะคุณใช้อำนาจที่เหนือฝ่า
อืม
บางคนเขาอาจจะกล้าร้องเรียนคุณเพราะอะไรเพราะคุณให้คุณให้โทษได้ใช่ไหมฮะ
อืมอืม อืม อืมอืม
ดังนั้นเนี่ยปัญหาเรื่องความทางเพศเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เอ่อเรื่องอำนาจด้วยและบางอย่างเนี่ยมันเป็นเรื่องที่คนในสังคมไทยก็ต้องเรียนรู้คนในสังคมไทยตอนนี้อาจจะ
อืม เออครับ
ยังรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องปกติเปล่าเพราะการพูดแซวเขาก็ทำกันทั้งนั้นเลยนั้นตอนนี้มันทำไม่ได้แล้วเพราะว่าผู้หญิงหลายคนเนี่ยอย่างเช่นการคุกคามทางเพศในที่ทำงานเนี่ยเอ่อมันจึงเกิดขึ้นเยอะแล้วผู้หญิงหลายคนบางคนทนไม่ได้ไม่มีกลไกในการร้องเรียนเขาก็ลาออกหมดนะครับหนี
อืม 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 อืม
บางคนก็ไม่อยากอยู่แล้วเนี่ยมันก็ยิ่งเป็นปัญหา
เออตรงนี้ ตรงนี้ผมสนใจตรงที่ว่า พอพอกฎหมายอ่าไอ้เรื่องคำว่าการคุกคามทางเพศซึ่งบางทีมันก็อาจจะหาความชัดเจนเป๊ะๆแบบไปขืนใจกันอะไรอย่างนี้ก็ไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่ามันเป็นการการคุกคามอย่างหนึ่งไอ้รูปแบบที่อาจจะเป็นแบบอื่นเนี่ยแล้วเคยมีเคสไหมที่ที่มูลที่ทำเนี่ยไปแจ้งความแล้วผลมันเป็นยังไงไอ้เคสประมาณอย่างเงี้ย
คือคือถ้าเกิดเรามีหลักฐานชัดเจนเนี่ยไม่มีปัญหาครับเราก็สู้ได้
อ่า
ส่วนใหญ่ก็ เอก็มีหลักฐานแจ้งความแต่ส่วนใหญ่แล้วที่ไม่รับแจ้งความสิ่งที่เราสู้ได้มากที่สุดก็คืออะไรฮะก็คือร้องเรียนทางวินัยอย่างกรณีสายการบินเนี่ย
อืมอืม
ก็ร้องเรียนวินัยเขาก็ต้องอยู่ไม่ได้เขาออกไปแต่
อืม อืม
แก้การดำเนินคดีทำไม่ได้ครับเพราะว่าตำรวจไม่รับแจ้งความแต่ถ้าเกิดว่าเรามีหลักฐานว่าอ๋อนี่มีอะไรชัดเจนเนี่ยตำรวจเขารับรับแจ้งความเนี่ยก็ดำเนินคดีไปครับก็มีหลายกรณีที่เราหลักฐานแล้วก็ดำเนินคดีได้
อืม ครับ ครับ
นะแต่ส่วนใหญ่
ทีนี้เอาละในทางกฎหมายก็ก็ว่ากันไปว่าอีกยาวไกลนะกว่าจะแก้กฎหมายกันสำเร็จนะในทางสังคมเนี่ยสังคมควรจะต้องมีมาตรการอะไรอย่างนี้ไหมโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับพรรคการเมืองนี่เราพูดรวมๆนะว่าองค์กรทางการเมืองซึ่งควรจะเป็นที่แก้ปัญหาให้กับประชาชนไม่ใช่มาสร้างปัญหาเนี่ย
ครับ ครับ
สังคมควรจะมีมาตรการอะไรกดดันหรือหรือเอ่อกำกับ พรรคการเมือง ในเรื่องพวกนี้บ้างครับคุณเสด็จ
คือจริง จริงๆแล้วผมคิดว่าผมยุนะฮะในพรรคการเมืองที่มีปัญหาอยู่ตอนนี้ เขาควรจะสร้างมาตรฐานบรรทัดฐานเลยและเขาเป็น
อืม
เป็นสภาผู้แทนใช่ไหมฮะซึ่งประชาชนก็จะหวังว่าให้พวกเขาเนี่ยมาช่วยเหลือประชาชนคุ้มครองแล้วก็ออกมาตรการต่างๆมาเพื่อช่วยเหลือดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าพรรคเองพรรคก้าวไกลเนี่ยนะฮะระบุชื่อเลยก็คือว่าถ้าเกิดยังไงก็อยาก
อืม
เชียร์นะครับว่าตอนนี้เป็นวิกฤตแล้วถ้าเกิดทำ ปรับ เขาเรียกว่าอะไรข้อระเบียบปฏิบัติเกี่ยวเรื่องความทางเพศเนี่ย
อืม
ให้มันดีกว่านี้เนี่ยครับชัดเจนไปเลย
อ่า
คุณจะมีมาตรการยังไงจัดการการคุ้มครองคนที่เป็นผู้เสียหายมีมาตรการยังไงที่จะทำให้เขารู้สึกว่าเขาสบายใจและเขารู้สึกว่าเขามาร้องเรียนแล้วไม่ไม่ไม่เกิดปัญหาเขาใช่ไหมฮะสองคุณจะจัดการไงคนที่ถูกร้องว่าเนี่ยเรามีระยะเวลาเนี่ยให้มันชัดเจนว่าเนี่ยเออภายในเวลาเท่านี้เราสอบเสร็จแล้วจะมีบทลงโทษที่ชัดเจนอะไรเงี้ยใช่ไหมฮะไม่ใช่แบบออกมาแบบแบบช้าคลุมเครือจนเขาต้องออกมา
อืม ครับ ครับ
เรียกร้องทางโซเชียลมีเดียแล้วก็ทำให้พรรคเสียหายประกาศออกมาหรือว่าอีกอันนึงข้อที่สามก็คือว่าคุณมีในการป้องกันยังไงเช่นคุณจะฝึก อบรมปรับทัศนคติของสสเพื่อไม่ให้ไปคุกคามทางเพศใครเนี่ยแต่จะอบรมแบบครั้งเดียวคงแก้ไม่ได้หรอกครับมันต้องทำเป็นมาตรการออกมาเช่นจะอบรมกี่ครั้งเพื่อให้เขาค่อยปรับซึ่งจะใช้อบรมทีเดียวร้อยคนก็ยากนะครับเพราะว่าการมีส่วนร่วมไม่มีคุณก็จะต้องมีมาตรการหลักสูตรออกมาให้มันชัดเจนว่าคุณจะทำยังไงเพื่อปรับคือถ้าเกิดมันมี
อืม อืม ครับ
มีข้อปฏิบัติออกมาชัดเจนแบบนี้มันก็จะทำให้พรรคเนี่ยสามารถที่จะเป็นต้นแบบได้ว่าอ๋อเนี่ยเราในฐานะที่เราเป็นผู้แทนเนี่ย พรรคเราเนี่ยมีมาตรการอย่างนี้แล้วนะถ้าเกิดใครเกิดปัญหาขึ้นเราจัดการเลยไม่ต้องมีความชักช้าหรือว่าบอกเลยว่าคนมาร้องเรียนเนี่ยไม่ต้องกลัวว่าคุณจะมีปัญหาหรือว่าคุณจะจัดการไงคนที่ถูกร้องเนี่ยไม่ให้ไป
อืม อืม อืม
ยุ่งกับพวกคุณอะไรเงี้ยหรือว่ามีการลงโทษอะไรเงี้ย
อืมอืม อืม
ที่มันชัดเจนผมคิดว่าอันเนี้ยมันจะเป็นบทบาทที่จะทำให้ประชาชนเนี่ยมีความหวังได้ซึ่งมันอาจจะต้องทำพรรคนะครับไม่ใช่พรรคเดียวที่มีปัญหาอยู่พรรคเคยที่มีที่มีปัญหาหรือใครต่อใครเนี่ยทำกันเรื่องนี้ผมคิดว่าประชาชนจะรู้สึกว่าเออมีความรู้สึก
ครับ อืมอืม คือให้เป็นมาตรฐานของพรรคการเมืองในบ้านเราไปเลย
เห็น ใช่ มาตรฐาน เออนั่นแหละอันนี้มันจะทำให้เรารู้สึกว่าประกาศตัวได้ว่าอ๋อเราเนี่ยประกาศนโยบายแล้วในเรื่องการสร้างความเท่าเทียมทางเพศเนี่ยเรามีมาตรการแบบนี้
อืม
ข้อปฏิบัติเราเป็นอย่างนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าอันนี้ผมคิด
ครับ อ่า
มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอันที่อันที่สอง คุณก็มาวิเคราะห์ที่ว่าเออตอนนี้คุกคามทางเพศมีจุดอ่อนอะไรกฎหมายมีจุดอ่อนอะไรคุณก็ดันให้เกิดกฎหมายมันก็จะทำให้ประชาชนรู้สึกว่าเออเฮ้ยโดยเฉพาะเพศหญิง
อืม เออเพราะจริงๆมันก็เป็นหน้าที่ของพรรคการเมืองที่มีสสในสภาอยู่แล้วถูกไหม
ใช่ครับใช่ครับแต่เพียงแต่ว่า
อ่า
ถ้าเกิดอยากเอาเรื่องนี้มาเป็นประเด็นที่สำคัญที่ตอนนี้ประชาชนสนใจเรื่องนี้กันมากเนี่ยทำให้เป็นเรื่องเป็นราวครับ
อืม
มันจะเป็นประโยชน์มาก
อ่า
ผมเสนองั้นว่าอยากให้เป็นเรื่องเป็นราวแล้วมันจะได้ทำให้ประชาชนรู้สึกว่าอ๋อเนี่ยสิ่งที่คุณประกาศเนี่ยถึงคุณจะมีปัญหาแต่คุณก็เอาจริงนะ
ครับ
คือหลังจากนี้ผมพรรคก้าวไกลเนี่ยควรที่จะออกมา
อืม
พูดถึงแผนงานให้ชัดเจนว่า
อืม
คุณจะปฏิรูปการแก้ปัญหาเรื่องคุกคามทางเพศในพรรคคุณยังไงบ้างหนึ่งคุณจะต้องทำอะไรสองต้องทำอะไรถ้าเกิดออกมาอย่างเงี้ยผมคิดว่าคนก็จะเข้าใจแล้วก็ยอมรับนะครับ
อืม อ่า ครับ ทีนี้อาถามถามในความเห็นคนทำงานด้านด้านสตรีด้านคุ้มครองสิทธิสตรี การปฏิบัติของพรรคก้าวไกล กับกรณีแบบเนี้ย พอใจไหมที่คิดว่ามันมันมันยังไม่ไม่ เอ่อกระฉับกระเฉงมันช้าไปหรืออะไรยังไงนะมุมของคนที่ทำงานเรื่องเรื่องนี้
คือผมเองเนี่ยพยายามเข้าใจเขาเนี่ยเพราะว่าจริงๆพรรคเขาโตไวมากถูกไหมฮะ
อืม
มีมีเอ่อพอเลือกตั้งก็ได้หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดคนใช่ไหมฮะดังนั้นเนี่ยแน่นอนคนที่เข้ามาเนี่ยเขาก็กำหนดไม่ได้ว่าเอ้ยมันมีคุณภาพขนาดไหนใช่ไหมพอเกิดปัญหานี้เนี่ยแน่นอนมันก็เกิดลักษณะที่โอเคปัญหาตรงนี้เยอะ
อ่า อืมอืม
ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่มันเห็นก็คือว่าพอเกิดปัญหาขึ้นเนี่ยพอเขาไม่มีมาตรฐานไม่มี ระเบียบปฏิบัติไม่มีข้อกำหนดที่ชัดเจนเนี่ยมันก็ระส่ำระสายถูกไหมฮะมันก็ถูกแบบว่าเออทำไมร้องเรียนไปแล้วทำไมช้าหรือว่าไม่มีออกมาชัดเจนว่าเออเคสนี้เราจะทำยังไงเนี่ยหรือบางทีเคสที่
ครับ อืม อืม
เคยมีแล้วก็ไม่ได้บอกมาบอกกับสังคมเพียงแต่ว่าพอมีข่าวก็บอกเดี๋ยวจะการเดี๋ยวจะการเนี่ยซึ่งมันก็แรกๆก็ดูดีเพราะว่าเขาจะตอบสนองไวถูกไหมฮะ
อ่า อ่า
แต่พอมันมันแบบไม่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 บอกมาบอกกับสังคมแบบ
อ่า
เอ่อพอสังคมจี้ถึงมาบอกว่าเนี่ยขับไปออกแล้วสองคน
อืมอืมอืม
มีเรื่องใหม่อีกสองคนอะไรเงี้ยซึ่งอันเนี้ยมันก็เลยทำให้ระเบียบ ปัญหาคือมาตรฐานเขามันก็ยังอยู่ในช่วงที่ของผมคิดว่ามันยังไม่มีความแน่นอนไม่มีความชัดเจนพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บมันก็จะเจอคนที่เขาร้องเรียนเขารู้สึกว่าเอ้าไม่ได้รับความเป็นธรรมเพราะมันไปเรื่องเงียบ
อืม
เขาก็ต้องออกมาทางโซเชียลมีเดียเนี่ยแหละคือเป็นบทเรียนที่พรรคต้องเรียนรู้แล้วว่าแสดงว่ามาตรการของเราเนี่ยยังมีจุดอ่อนมากมายเลยคนในสังคมก็ แรกๆก็ยังรู้สึกว่าเออเข้าใจมาตอนหลังนี่เริ่มไม่เข้าใจแล้วอย่างกรณีเมื่อเมื่อคืนนี้เห็นไหมมันก็มีปัญหาอีกว่าแสดงว่าคำเรื่องคำว่าเรื่องคุกคามทางเพศคนในพรรคยังเข้าใจไม่ตรงกันนะกรณีแรก
ครับ อืม
เออก็มีการขับออกแต่กรณีนี้เหมือนกับว่าเฮ้ยมันมีหลักฐานไม่ชัดเจน กูก็เออส่วนหนึ่งก็ไม่เห็นด้วยก็ขับออกไม่ได้อีกอะไรเงี้ยใช่ไหมฮะ
อืม อืมอืมครับ
ดังนั้นเนี่ยมันก็ยิ่งปัญหาที่ทำให้สังคมเนี่ยยิ่งมองพรรคไม่เข้าใจว่าอ้าวพรรคประกาศเรื่องนี้มาเป็นเรื่องเป็นราวแล้วเป็นมีมาตรฐานสูงมากกลับกลายเป็นมีมติมาแบบนี้ ดังนั้นผมก็เลยคิดว่าเนี่ยแหละคือบทเรียนที่พรรคเนี่ยต้องเอาไปเรียนรู้แล้วก็ต้องมีแผนงานออกมาเลยนะครับผมคิดว่าตอนนี้ประชาชนจับตาดูอยู่ถ้าเกิดพรรคเนี่ยออกมาว่าเนี่ยหลังจากเรื่องนี้จัดการไปจนเรียบร้อยแล้วคุณบอกเลยว่าคุณมีแผนในการที่จะปฏิรูปเกี่ยวเรื่องปัญหาคุกคามทางเพศพรรคเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าอันนี้จะเกิดความเข้าใจมากขึ้นแต่ถ้าเกิดไม่มีอะไรรอให้ข่าวเงียบอ้าวเดี๋ยวก็มีปัญหาอีกนะครับ
อืม ครับ อ่ะ อืมอืมครับ ถามนิดเดียวครับพี่จะเด็ดมีมีคนตั้งคำถามในกรณีที่เกิดเรื่องแบบนี้เหมือนกันว่าเออองค์กรอ่าอย่าง เอ็น จี โอ เองเนี่ยนะคือคนก็จะมองว่า เอ่อหลายๆเรื่องเนี่ยขยับตัวเร็วแต่พอมากรณีแบบนี้ทำไมทำไมเรื่องนี้เนี่ยไม่ค่อยเห็นมีใครออกมาอ่าเคลื่อนไหวหรือมาแสดงทัศนะอะไรยังไงในในในแวดวง เอ็น จี โอ ด้านผู้หญิงกันเนี่ย อ่าคุยกันเรื่องพวกนี้บ้างไหมว่าเอ๊ะพอมันมีเรื่องแบบนี้เราควรจะขยับตัวอะไรแค่ไหนยังไง
อ๋อคือพวกผมเองนี่นะครับผมไม่ได้ทำแค่องค์กรเดียวเรามูลที่หญิงชายก้าวไกล มูลที่เด็กเยาวชนและครอบครัว
อืมอืมอืม
มูลที่เพศวิถีศึกษาแล้วก็เครือข่ายเราทำแถลงการเมื่อเกือบอาทิตย์ที่แล้วนะครับอาทิตย์โน้นเลยนะครับ แล้วก็ผมเองก็ให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อไปหลายหลายที่นะครับแสดงจุดยืนชัดเจนจะขับเคลื่อนยังไงแล้วเราก็
อืม ครับ อ่า
ทำแถลงการแล้วก็เมื่อวานนี้เราก็จัดเสวนาครับ ดังนั้นเนี่ยเราไม่ไม่ขยับครับเราก็ขยับตามคือคือพวกเราทำงานแบบอิสระนะครับไม่ขึ้นอยู่กับว่าเราชอบใครรักใครถ้าเกิดใครทำมีปัญหาเราก็วิจารณ์หมดนะครับไม่ว่าฝั่งรัฐบาลฝั่งฝ่ายค้านเราก็เราก็ชัดเจนว่าอิสระไม่ได้ขึ้นอยู่กับใครนะครับและไม่ได้เป็นพวกใครครับถ้าเกิดใครมีปัญหาก็แต่แน่นอนมีอาจจะมีบางส่วนมีความศรัทธาบางพรรคอะไรเงี้ยก็เป็นเรื่องส่วนตัวครับแต่เรื่องหลักการคือ
อ่า อืมอืม ครับ ครับ ต้องส่วนตัว ครับ
ครับหลักการคือว่าถ้าเกิดใครทำผิดก็ต้องวิจารณ์แล้วก็ต้องก็ต้องเสนอแนะและหาทางออกนะครับก็เต็มที่ครับ
อ่า อ่า อ่าแล้วและเรื่องกฎหมายที่คุยกันตอนแรกเนี่ยมันมีโอกาสที่จะไปไปปรับไปแก้อะไรยังไงได้ไหมครับในระยะเวลาอันอันใกล้นี้เพราะดูเหมือนว่ากฎหมายบางเรื่องเนี่ยมันไม่ทันกับไอ้ความเปลี่ยนแปลงทางสังคมที่มันมันเปลี่ยนไปรวดเร็วมากตอนนี้
ผมคิดว่าตอนนี้สังคมตื่นตัวเรื่องนี้แล้วนะครับก็เป็นเรื่องที่ภาคสังคมแล้วก็ใครต่อใครที่ตื่นตัวเรื่องนี้คงต้องมีข้อเสนอให้มันชัดเจนแล้วว่ามันควรจะมีการปฏิรูปกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องเพศเนี่ยนะครับ
อืม อืม
ความรุนแรงทางเพศเนี่ยให้เป็นเรื่องเป็นราวตั้งแต่เรื่องการข่มขืนเรื่องการอนาจารจนถึงคุกคามทางเพศเนี่ยให้มันชัดเจนกว่านี้นะครับไม่งั้นเนี่ย
อืม อ่า
มันก็จะล้าหลังมันตามไม่ทันเนี่ยมันพอมีปัญหาวันนี้เราก็จะวนเวียนอยู่เงี้ยนั้นผมคิดว่า
อืมอืม
พวกเราเองก็เริ่มคิดเรื่องนี้แล้วก็อาจจะเอาเรื่องนี้มาเคลื่อนไหวชัดเจนมากขึ้นนะครับ
ครับใครควรจะเป็นเจ้าภาพครับ
ก็จริงๆต้องร่วมกันนะและยิ่งถ้าเกิดพรรคการเมืองเป็นตัว เป็นตัวเขาเรียกว่าจุดกระแสสำคัญเนี่ยมันก็จะทำให้พรรคการเมืองเห็นว่าเออพวกเราเองถูกวิจารณ์นะถูกมองไม่ดีเนี่ย
อืม อืมอืมอืม
เราก็เริ่มทำเลยผมว่าทำเลยแต่พวกผมเองก็
อ่า
สนับสนุนอยู่แล้วครับแล้วเราพร้อมที่นำเสนอ
ครับ
ในเรื่องการปฏิรูปกฎหมายนี้อยู่นะครับ
ครับครับผมเอาละครับวันนี้ขอบพระคุณมากครับพี่จะเด็กครับมีโอกาสคุยกันใหม่ครับ
ครับดีครับครับยินดีครับ
ครับ ครับ
ครับ
สวัสดีครับ
คุยข่าวถึงเครื่อง รายการข่าวรสจัดจ้านครบเครื่อง
The States Times สำนักข่าวออนไลน์สำหรับคนรุ่นใหม่
The States Times สำนักข่าวออนไลน์สำหรับคนรุ่นใหม่